ตอนที่ 704 เฟิงหมิงเฉียนเข้ามาในสนามประลองในเมืองแล้วก็หาที่นั่ง ที่นี่ก็คล้ายๆกับ God Sanctuary เขตหนึ่งที่ผู้ชมสามารถนั่งดูการประลองรอบจริงได้ที่เมืองของตัวเองเลย แม้เฟิงหมิงเฉียนจะอยู่ในเมืองระดับราชวงศ์ที่มีประชากรกว่า 500,000 คน แต่จำนวนคนที่มานั่งดูในสนามประลองนั้นมีน้อยมาก มนุษย์ใน God Sanctuary เขต2ไม่ได้ตื่นเต้น หรือกระตือรือร้นกับการประลองเท่าไหร่ ที่นี่ไม่เหมือนกับ God Sanctuary เขตหนึ่งที่เป็นการประลองเพื่อหามนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุด ใน God Sanctuary เขต2จะมีสปิริตเข้ามาร่วมด้วยทำให้มนุษย์ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้เลยไม่ค่อยมีคนสนใจ คนจำนวนมากเลือกที่จะยอมแพ้เพื่อเอาชีวิตตัวเองรอดไว้ก่อน ถ้าต้องเจอกับสปิริตที่แข็งแกร่ง โดยทั่วไปแล้วสปิริตจะมีจิตใจที่โหดเหี้ยมไร้ความปราณี มนุษย์ไม่เหมือนกับสปิริต มนุษย์จะมีแค่ชีวิตเดียว ถ้าตายก็คือตายเลย มีโศกนาฏกรรมที่มนุษย์ถูกฆ่าตายในการประลองศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นเป็นประจำในการต่อสู้ สปิริตจะไร้ความปราณี พวกมันไม่มีคำว่ามิตรสำหรับมนุษย์ พวกมันต้องการบดขยี้มนุษย์ให้สิ้นซากไป แม้แต่สื่อก็ยังให้ความสนใจกับการประลองศักดิ์สิทธิ์น้อยกว่าที่ควรจะเป็น เพราะยังไงก็ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนได้เป็นบุตรแห่งพระเจ้ามาก่อน พวกเขาไม่อยากจะเสียเวลาไปรายงานข่าวมนุษย์ถูกสปิริตบดขยี้หรือสปิริตได้รับชัยชนะ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างขมขื่นสำหรับพวกเขา คนที่เลือกที่จะมาดูการประลองศักดิ์สิทธิ์ส่วนมากจะเป็นคนระดับสูงของหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ พวกเขาเป็นคนที่มีความสามารถสูงพอที่จะยึดเมืองสปิริตได้ พวกเขามาดูเพื่อสังเกตการพวกสปิริตเพื่อในอนาคตจะต้องเผชิญหน้ากันในตอนบุกยึดเมือง เฟิงหมิงเฉียนมาดูการประลองศักดิ์สิทธิ์ด้วยความหวังเต็มเปี่ยมว่าเขาจะเห็นดอลลาร์ที่นี่ ตอนนี้ดอลลาร์อยู่ที่ God Sanctuary เขต2แล้ว ด้วยเลือดนักสู้ที่ยิ่งใหญ่ เขาจะต้องเข้าร่วมการประลองครั้งนี้อย่างแน่นอน แม้เขาจะคิดแบบนั้นแต่ยังไงเขาก็รู้ว่าโอกาสที่ดอลลาร์จะมาก็ไม่ได้มากอย่างที่หวัง ดอลลาร์เพิ่งจะเข้ามาใน God Sanctuary เขต2ได้ปีกว่าๆ ระยะเวลามันสั้นเกินไป ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งหรือมีพรสวรรค์ยังไง เขาก็ไม่น่าจะสู้กับสปิริตที่แข็งแกร่งราวกับปีศาจได้ เฟิงหมิงเฉียน ในขณะที่เฟิงหมิงเฉียนกำลังรอให้การต่อสู้เริ่มขึ้น เขาก็ได้ยินเสียงใครบางคนเรียกชื่อเขาจากด้านหลัง เขาหันกลับไปดูและพบว่าคนที่เรียกเป็นคนที่เขารู้จัก คุณหัว เฟิงหมิงเฉียนรีบเดินเข้าไปจับมือทักทายทันที ชื่อเต็มๆของคุณหัวก็คือหัวปิง เขาเป็นคนที่อยู่ใน God Sanctuary เขต2มาเป็นร้อยปีแล้ว เขาคือคนที่เข้ามาใน God Sanctuary เขต2ในยุคแรกๆ เขาทำงานด้านสื่อมวลชน และเขาก็เป็นอดีตผู้ดูแลเฟิงหมิงเฉียนด้วย นายก็สนใจการประลองศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหรอ หัวปิงมองเฟิงหมิงเฉียนด้วยสีหน้าประหลาดใจเล็กน้อย ตอนนี้เฟิงหมิงเฉียนคือนักข่าวที่มีชื่อเสียงที่สุดในสหพันธ์ดวงดาว ใน God Sanctuary ไม่สามารถถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพได้ การที่เขาเห็นเฟิงหมิงเฉียนที่นี่เป็นสิ่งที่เขาค่อนข้างประหลาดใจ ถ้าเขาต้องการตามติดหรือรายงานสด เขาก็น่าจะประจำอยู่ที่สถานีแล้วให้ลูกน้องมาเก็บข้อมูลมากกว่า การที่เฟิงหมิงเฉียนลงทุนเอากระดาษมาจดข้อมูลที่นี่ด้วยตัวเองเป็นเรื่องที่แปลก ใช่ครับผมสนใจมันมาก คุณหัว คุณมาที่นี่เพื่อรายงานข่าวเกี่ยวกับการประลองใช่ไหม เฟิงหมิงเฉียนถาม คุณหัวยิ้ม เขาพูด ฉันต้องทำแบบนี้ทุกๆ10 ปี นี่ก็เป็นการมารายงานข่าวครั้งที่ 13 ของฉันแล้ว บทความก่อนๆที่ฉันเขียนไปก็แทบจะไม่มีคนอ่านเลย ดูเหมือนมนุษย์คนจะหมดความสนใจในการประลองนี่แล้วจริงๆ ถ้ามันแย่ขนาดนั้นแล้วทำไมคุณถึงยังยืนกรานที่จะทำมันอยู่อีก เฟิงหมิงเฉียนถามด้วยความงง การมาทำข่าวที่คนไม่ให้ความสนใจแบบนี้ มันตรงกันข้ามกับหลักการทำงานของเขาในวงการสื่อ แต่คุณหัวกลับยืนกรานที่จะมาดูการแข่งทุกๆ10 ปี เพื่อรายงานข่าวและเขียนบทความ นี่ค่อนข้างทำให้เฟิงหมิงเฉียนประหลาดใจ จากมุมมองของฉัน ฉันเชื่อว่าการรายงานข่าวการประลองมีความหมายในการพัฒนามนุษยชาติ จริงอยู่ที่มนุษย์ทำผลงานในการประลองศักดิ์สิทธิ์ได้ไม่ดี แต่กระนั้นพวกเราก็ยังได้รับแรงบันดาลใจจากพวกเขา มนุษย์ที่มีพรสวรรค์จะมาที่นี่ทุกๆ10 ปี ด้วยความหวังที่จะสร้างชื่อให้กับมนุษยชาติให้ได้ ไม่ว่าพวกเขาจะแพ้หรือชนะ ยังไงพวกเขาก็คือฮีโร่ คุณหัวถอนหายใจจากนั้นเขาก็พูดต่อ แต่ตอนนี้ฉันคิดว่าแรงบันดาลใจต่างๆไม่สามารถช่วยให้ความหวังกับมนุษย์ได้อีกแล้ว มีเพียงแค่ชัยชนะเท่านั้นที่จะสร้างความหวังให้กับมนุษย์ได้ มนุษย์เจ็บช้ำจากการถูกสปิริตดูถูกมามากแล้ว บางทีพวกเราก็เริ่มจะหมดความอดทนแล้ว แต่ยังไงฉันก็ต้องมาทำข่าวเรื่องนี้ ฉันจะต้องเก็บข้อมูลของสปิริตที่มีสิทธิ์ที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของมนุษย์ให้หมด อย่างน้อยๆพวกเราก็จะได้เรียนรู้ เฟิงหมิงเฉียนรู้สึกชื่นชมคนคนนี้จากใจจริง ในฐานะคนทำงานด้านสื่อ หัวปิงเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าที่หาตัวจับได้ยาก แม้แต่ตัวเฟิงหมิงเฉียนเองก็ไม่มั่นใจว่าอุดมการณ์ของเขาจะเทียบกับหัวปิงได้ พวกเขาสองคนพูดคุยกันจนกระทั่งการแข่งเริ่ม สนามประลองแห่งนี้สามารถบรรจุผู้ชมได้เป็นแสน แต่จำนวนผู้ชมมีเพียงแค่หลักพันเท่านั้น นอกจากนักข่าว นักสู้ และผู้สังเกตการณ์จากองค์กรต่างๆแล้ว ก็ไม่มีมนุษย์คนอื่นเข้ามาดูการประลองเลย เพราะผลลัพธ์มันก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วว่ามนุษย์ไม่มีทางชนะ เมื่อพวกเขารู้อยู่แล้วว่าจะไม่เห็นมนุษย์ชนะ พวกเขาก็เลือกที่จะไม่มาดูให้เสียเวลา มนุษย์ชื่นชอบชัยชนะ พวกเขาชื่นชมฮีโร่ แต่บ่อยครั้งที่พวกเขาไม่เคยตระหนักเลยว่ากว่าคนเหล่านั้นจะมาเป็นฮีโร่ได้ พวกเขาจะต้องผ่านความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน สำหรับเหล่าฮีโร่ในตำนานนั้น ความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องใหญ่ ขอเพียงพวกเขาสามารถนำความล้มเหลวเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเองให้ได้ การประลองศักดิ์สิทธิ์เริ่มต้นขึ้นแล้ว นักสู้เดินลงมาสู่สนามประลองเรียบร้อยแล้ว สนามประลองมีขนาดที่ใหญ่มาก มีสนามประลองเล็กๆแยกออกไปมากมายหลายสนาม ทำให้สามารถประลองพร้อมๆกันได้เป็นพันๆคู่ มนุษย์กับสปิริตถูกแยกให้อยู่คนละโซนกัน พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ติดต่อกันได้ นี่ก็เพื่อหลีกเลี่ยงข้อพิพาทระหว่างสองฝ่ายก่อนที่การประลองจะเริ่ม เนื่องจากมีมนุษย์และสปิริตจำนวนมากเข้าร่วมการประลอง ทำให้มันยากมากที่จะแยกออกว่าใครเป็นใคร เฟิงหมิงเฉียนพยายามลองไล่ดู list รายชื่อสายการประลองที่ถูกระบบจับขึ้นมาแบบอัตโนมัติ เขาหวังจะได้เจอชื่อดอลล่า หัวปิงที่นั่งอยู่ข้างๆ เริ่มใช้ปากกาจดข้อมูลบางอย่างลงไป สีหน้าของเขาดูเครียดทีเดียว เขาไม่อยู่ที่นี่จริงๆ เฟิงหมิงเฉียนเก็บอาการไว้ไม่อยู่เมื่อเขาเจอชื่อของดอลล่า หัวปิงหันมามองเฟิงหมิงเฉียนด้วยหน้างงๆ หรือว่าจะมีเพื่อนของนายเข้าร่วมการประลองด้วยหรอ ใช่ครับ เฟิงหมิงเฉียนตอบโดยไม่ลังเล ตอนนี้เขารู้สึกตื่นเต้นมาก แม้เขาจะไม่เคยเจอหรือพูดคุยกับดอลล่า แต่เฟิงหมิงเฉียนก็ชื่นชมและหลงใหลคนคนนี้มาก สำหรับเขาแล้ว ดอลล่าคือสหายคนหนึ่ง เขาถือว่าดอลล่าคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา เพื่อนของนายหมายเลขอะไร เดี๋ยวฉันจะเช็คดูให้ว่าคู่ต่อสู้ของเขาเก่งหรือเปล่า หัวปิงพูด เฟิงหมิงเฉียนรีบบอกหมายเลขของดอลล่าไปในทันที หัวปิงคือผู้เชี่ยวชาญ ดังนั้นเขาจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับคู่ต่อสู้ของดอลล่าได้ดี ดอลล่าเจอกับแบล็กโกล เพื่อนของนายดูไม่ดีเลยที่ต้องเจอกับสปิริตตั้งแต่รอบแรก แบล็กโกลคือสปิริตระดับราชวงศ์ที่แข็งแกร่งมาก มันมีชุดเกราะที่มีพลังป้องกันสูงมาก แม้แต่อาวุธระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ก็ยังยากที่จะสร้างความเสียหายให้กับมันได้ ตอนที่ 705 หลังจากที่ฟังหัวปิงพูด เฟิงหมิงเฉียนก็เริ่มที่จะกังวลขึ้นมาทันที เขาไม่อยากจะให้ดอลล่าต้องมาสู้กับคู่ต่อสู้ที่ร้ายกาจขนาดนั้น ขณะที่พวกเขากำลังพูดกันอยู่ นักสู้ทั้งสองก็เดินเข้าไปในสนามประลอง นักสู้คนหนึ่งมีขนาดตัวที่สูงกว่า 3 เมตร และสวมชุดเกราะสีดำ มันดูน่ากลัวจริงๆ การเคลื่อนไหวของมันดูเหมือนกับหุ่นยนต์ที่ทำจากโลหะ นักสู้อีกคนก็ดูแข็งแกร่งเช่นกัน ถ้าเทียบกับมนุษย์ด้วยกัน ถือว่าเขาดูน่าเกรงขามทีเดียว แต่กระนั้นชุดเกราะสีม่วงของเขาก็ยังดูบางกว่าชุดเกราะของคู่ต่อสู้ สปิริตแบ็คโกลคำราม และยกค้อนของมันขึ้นมากวัดแกว่ง ค้อนของมันมีขนาดพอๆกับรถยนต์คันเล็กๆเลย มันทุบลงไปที่พื้นที่อยู่ด้านหน้าหันเซินด้วยพลังที่พอจะทำลายภูเขาได้เลย เฟิงหมิงเฉียนเหงื่อตกทันที ถึงดอลล่าจะสวมชุดเกราะสีม่วงอยู่ แต่แค่ดูเขาก็พอจะบอกได้เลยว่าดอลล่าน่าจะอ่อนแอกว่าฝ่ายตรงข้ามมาก การที่ดอลล่าจะต้องเผชิญหน้ากับแบ็คโกลทำให้เขากลัว เฟิงหมิงเฉียนเองก็เป็นผู้วิวัฒนาการ ดังนั้นเขารู้ดีว่าสปิริตตนนั้นน่ากลัวขนาดไหน เพื่อนของนายดูเหมือนจะช้าไปหน่อยนะ เขามีความโดดเด่นในด้านไหนล่ะ ดูเหมือนเขาคงจะจบไม่สวยแน่ คู่ต่อสู้ของเขาอ่ะมีพลังอันไร้ขีดจำกัด ดังนั้นถึงเขาจะเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดใน หัวปิงยังพูดไม่ทันจบเขาก็ต้องหยุดพูดเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาเห็นว่าดอลล่าไม่ได้หลบการโจมตีจากค้อนที่กำลังพุ่งเข้าไปหาเขา เขาไม่แม้แต่จะชักอาวุธออกมา นี่มันทำให้พวกเขาเป็นกังวลมาก ดอลล่าเพิ่งจะเข้ามาใน God Sanctuary เขต2ได้เกือบ2 ปี ระดับความแข็งแกร่งของเขายังไม่น่าสูงนัก การต้องมาเจอกับคู่ต่อสู้ที่โหดร้ายขนาดนี้ ถือว่าเขาดวงซวยจริงๆ ค้อนของแบล็กโกลตรงเข้ามาที่หัวของฮันเซน เขายกหมัดขวาขึ้นและก็ชกไปที่ค้อน เมื่อหัวปิงเห็นการเคลื่อนไหวนี้เขาก็ส่ายหัวและพูด เพื่อนของนายเนี่ยเป็นคนที่เลือดร้อนมาก แต่แบล็กโกลแข็งแกร่ง ก่อนที่หัวปิงจะพูดจบประโยค หมัดของดอลล่าก็ปะทะกับค้อน หมัดของเขาฉีกค้อนเป็นชิ้นๆ หัวปิงและเฟิงหมิงเฉียนอึ้ง พวกเขาไม่คาดคิดว่าหมัดนั้นจะมีพลังถึงขนาดนี้ หัวปิงช็อกมาก เขาได้ดูการประลองศักดิ์สิทธิ์มาหลายครั้งแล้ว และเขาก็รู้จักนักสู้มากมายที่เข้าร่วมการแข่งครั้งนี้ รวมถึงสปิริตแบ็กโกลด้วย มันคือนักรบที่ทรงพลังมาก มันอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งที่สุด แต่ยังไงมันก็แข็งแกร่งอันดับต้นๆในบรรดาสปิริตราชวงศ์เมื่ออยู่ต่อหน้าชุดเกราะและค้อนที่ทรงพลังของมัน มีผู้วิวัฒนาการต้องตายด้วยมือมันหลายต่อหลายคนแล้ว อาวุธระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์มากมายถูกค้อนอันนี้บดขยี้ แต่ตอนนี้มันกลับถูกบดขยี้ได้ง่ายๆด้วยหมัดของมนุษย์ สิ่งที่เขาเห็นมันไม่น่าเชื่อ พูดไปก็ยากที่จะมีคนเชื่อ หัวปิงมองไปที่ดอลล่าในขณะที่อ้าปากค้าง เขาลืมไปหมดแล้วว่าเขาจะต้องเขียนอะไรลงไปในรายงานบ้าง ในสนามประลองหลังจากที่หันเซินทำลายค้อนแล้ว พลังอันมหาศาลก็เดือดขึ้นมาภายในร่างกายของเขาอีกครั้ง เมื่อเห็นแบ็คโกลกำลังตกตะลึงกับสิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้น หันเซินก็ก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับออกหมัดที่ราวกับจะฉีกอากาศได้ไปที่หน้าสปิริต หมัดของเขาส่งเสียงคำรามราวกับเสือ มันฉีกอากาศจนเกิดเสียงดัง ในชั่วพริบตามันก็ไปถึงหน้าของแบ็คโกล แบ็คโกลคำรามออกมา แล้วก็ใช้แขนทั้งสองข้างของมันป้องกันการโจมตีที่เข้ามา ชุดเกราะ แขนและหัวกะโหลกของมันถูกบดขยี้ทันที เลือดไหลนองสนามประลอง ร่างของแบ็คโกลพุ่งออกไปจากสนามประลอง มีเลือดลากเป็นทางยาวไปถึง15 เมตร เป็นไปได้ยังไง หัวปิงลุกขึ้นยืน ทั้งสมุดและปากกาของเขาร่วงไปเรียบร้อยแล้ว เขามองดอลล่าพร้อมกับเบิกตากว้างจนตาเกือบจะหลุดออกจากเบ้า แค่หมัดเดียวก็สามารถเอาชนะได้แล้ว สปิริตที่แข็งแกร่งอย่างแบ็คโกลถูกฆ่าในพริบตา ทั้งๆที่การต่อสู้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น มันไม่มีโอกาสจะได้ตอบโต้อะไรเลย ไม่มีใครจินตนาการออกว่าหมัดนั้นมีพลังมากมายขนาดไหน มันยากที่หัวปิงจะเชื่อว่าจะมีผู้วิวัฒนาการที่มีพลังมหาศาลขนาดนี้ เฟิงหมิงเฉียนก็ช็อกเช่นเดียวกัน เขาเกือบจะร้องออกมา เขาไม่ได้คิดว่าดอลลาร์ที่เข้ามาใน God Sanctuary เขต2ได้ไม่นาน จะมีพลังมากมายถึงขนาดนั้น เขาฆ่าสปิริตราชวงศ์ด้วยหมัดเดียว นี่มันเหนือมนุษย์เกินไป หมิงเฉียน คนนี้เป็นมนุษย์แน่หรอ หัวปิงถามหลังจากที่เห็นดอลล่าร์เดินออกจากสนามประลอง ใช่ เขาเป็นมนุษย์แน่นอน ดอลลาร์ค่อนข้างมีชื่อเสียงในสหพันธ์ดวงดาว เฟิงหมิงเฉียนรีบพูดด้วยความตื่นเต้น ถ้าเป็นเขาจริงๆ เดี๋ยวก่อน ขอฉันดูแป๊บ หัวปิงไม่ยอมพูดให้จบ เขากำลังพยายามค้นหาสมุดของเขา ไม่นานนักเขาก็ตระหนักว่ามันตกลงไปบนพื้นแล้ว ดังนั้นเขาเลยรีบวิ่งไปเก็บมัน เขาเริ่มเปิดสมุดอย่างรวดเร็ว เขาเลื่อนหารายชื่อในสมุด จากนั้นเขาก็ใช้ปากกาของเขาทำสัญลักษณ์เอาไว้ เฟิงหมิงเฉียนไม่แน่ใจว่าหัวปิงกำลังทำอะไร เขากำลังวาดแผนผังด้วยความเร็วสูง จากนั้นเขาก็เขียนชื่อจำนวนมากลงไปแล้วก็เริ่มลากเส้น สีหน้าของเขาดูตื่นเต้นจริงๆ เฟิงหมิงเฉียนดูสิ่งที่หัวปิงกำลังเขียน และเขาก็ตระหนักว่ามันคือการคาดการณ์สายการแข่งขัน เหมือนหัวปิงกำลังดูอยู่ว่าต่อไปดอลล่าร์จะเจอกับคู่ต่อสู้แบบไหนบ้าง 10 แมตช์เขาจะไม่เจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าแบ็คโกลสำหรับ 10 แมตช์ต่อไป นี่คือโอกาสแล้ว หน้าของหัวปิงแดงด้วยความตื่นเต้นถึงขีดสุด เขาดูมีความสุขมาก ขณะที่เขากำลังใช้ปากกาลากเส้นต่อไป แต่หลังจากลากเส้นไปได้ไม่นาน ความตื่นเต้นบนหน้าของเขาก็จางหายไป เขานั่งลงด้วยความผิดหวัง ตาของเขาดูว่างเปล่าและสิ้นหวังมาก ยังไม่ได้เหรอเนี่ย ครั้งนี้ก็ยังไม่สำเร็จ อะไรเหรอครับคุณหัวที่ว่าไม่ได้ เฟิงหมิงเฉียนรีบถามทันที เขาอยากจะรู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนของนายค่อนข้างโชคดี คู่ต่อสู้รอบต่อๆไปของเขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งมาก ถึงเขาจะเจอกับสปิริตที่แข็งแกร่งพอๆกับแบ็คโกล เขาก็น่าจะเอาชนะได้ ถ้าโชคดีพอ เขาก็จะไปถึงอันดับที่1 ถึง 10 ได้ แต่ว่า หัวปิงถอนหายใจออกมา จากนั้นเขาก็พูดต่อ ในรอบสุดท้ายก่อนที่เขาจะได้ตำแหน่งบุตรแห่งพระเจ้า เขาจะต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่มนุษย์ไม่มีวันเอาชนะมันได้ คู่ต่อสู้ที่คุณพูดถึงน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอครับ เฟิงหมิงเฉียนถาม ในการประลองศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่ 5 ผู้ชนะเลิศคือ The Light แม้สปิริตตนนี้จะเคยประลองแค่ครั้งเดียว แต่มันก็แข็งแกร่งเกินบรรยาย พลังของมันสูงเกินกว่าที่มนุษย์จะหยั่งถึง ไม่มีมนุษย์คนไหนเอาชนะมันได้ แม้แต่ผู้วิวัฒนาการที่ปลดล็อกยีนได้ก็ยังมีโอกาสได้ถึง 0.1% เลย ต่อหน้า The Light พวกเขาก็ไม่ต่างไปจากแมลง หัวปิงยิ้มอย่างขมขื่นขณะที่เขากำลังอธิบาย ตอนที่ 706 เขาแข็งแกร่งถึงขนาดนั้นจริงเหรอครับ เฟิงหมิงเฉียนถามหัวปิงด้วยสีหน้าไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่ หัวปิงพูดพร้อมกับยิ้มอย่างขมขื่น นายรู้ใช่ไหมว่ารัฐบาลได้สร้างคู่มือแนะนำสำหรับคนที่จะเข้าร่วมการประลองศักดิ์สิทธิ์ รู้ครับ มันจะมีรายชื่อของสปิริตที่แข็งแกร่งที่สุดที่เคยเข้าร่วมการประลองศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใครก็ตามที่ต้องเจอกับสปิริตเหล่านั้น พวกเขาจะแนะนำว่าให้ถอนตัวทันที เฟิงหมิงเฉียนพูด The Light คือหนึ่งในนั้น มันเคยเข้าร่วมการประลองศักดิ์สิทธิ์เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ดังนั้นพวกเราจึงมีข้อมูลเกี่ยวกับมันน้อยมาก มนุษย์ที่ปลดล็อกยีนได้ไม่ต่างจากแมลงเมื่ออยู่ต่อหน้ามัน ซึ่งคนคนนั้นก็คือหนึ่งในยอดฝีมือที่แข็งแกร่งที่สุดตลอดกาล เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก แต่ The Light ก็สามารถฆ่าเขาได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว หัวปิงส่ายหัวและอธิบายต่อ ฉันขอพูดแบบตรงๆเลยนะ ไม่มีมนุษย์คนไหนแข็งแกร่งพอที่จะเป็นบุตรแห่งพระเจ้าได้ การจะเป็นได้มันต้องมีดวงด้วย ฉันขอแนะนำให้นายไปบอกเพื่อนนายว่าให้เขาถอนตัวก่อนที่จะถึงรอบ 20 คนสุดท้าย ไม่งั้นแล้ว The Light จะไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ยกธงขาวในลานประลอง เฟิงหมิงเฉียนเข้าใจว่านี่เป็นเรื่องที่น่ากังวลมาก แต่เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาไม่รู้วิธีติดต่อกับดอลล่าร์ เฟิงหมิงเฉียนพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเตือนดอลล่าร์ เขาออกบทความใหม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่กระนั้นก็มีโอกาสน้อยมากที่ดอลล่าร์จะได้เห็นบทความของเขา การประลองศักดิ์สิทธิ์ยังคงดำเนินต่อไป วันนี้ทุกคนจะต้องต่อสู้ทั้งหมด 5 ครั้ง ดอลล่าร์ต้องเจอกับสปิริต 3 ตน ส่วนอีก 2 เป็นมนุษย์ หันเซินเอาชนะมนุษย์ทั้งสองคน และสังหารสปิริตทั้ง 3 อย่างง่ายดาย แข็งแกร่ง เขาแข็งแกร่งจริงๆ เขาใกล้เคียงกับคำว่ามนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์มาก ด้วยพลังขนาดนั้น ฉันจินตนาการไม่ออกเลยว่า แม้หัวปิงจะตื่นเต้นมากที่ได้เห็นฟอร์มระดับเทพของดอลล่าร์ แต่มันก็ยังมีความกลัวอยู่ในจิตใจของเขา ตอนนี้ดอลล่าร์เข้าใกล้เดอะไลท์เข้าไปทุกที ยิ่งเขาเข้ารอบไปลึกเท่าไหร่ หัวปิงก็ยิ่งเป็นกังวล แรกๆเขาก็ตื่นเต้นดี แต่หลังๆยิ่งดอลล่าร์โชว์ฟอร์มเทพมากเท่าไหร่ หัวปิงก็ยิ่งรู้สึกเครียด จนตอนนี้เขาแทบไม่อาจจะทนดูการต่อสู้ของดอลล่าร์ได้ คนที่เก่งถึงขนาดนี้จะต้องจบลงก่อนที่เขาจะไปถึงตำแหน่งบุตรแห่งพระเจ้า นี่เป็นเรื่องที่ทำใจได้ยากจริงๆ และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่มนุษยชาติไปไม่ถึงฝัน เฟิงหมิงเฉียนตรงกันข้ามเลย เขารู้สึกตื่นเต้นและระทึกใจมาก ถึงเขาจะไม่รู้แน่ชัดว่าดอลลาร์เข้ามาใน God Sanctuary เขต 2 ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่เขาก็คาดว่าน่าจะเข้าเป็นช่วง 1-2 ปีนี้ ตอนนี้มันยากมากที่เขาจะรู้ว่าดอลลาร์แข็งแกร่งถึงขนาดไหนแล้ว แต่กระนั้นเขาก็ยังมีความกังวลอยู่บ้าง ถ้าเขาไม่สามารถติดต่อดอลลาร์ได้ ดอลลาร์ก็จะต้องไปเผชิญหน้ากับ The Light แน่ เขาไม่ได้อ่านคู่มือของรัฐบาลก่อนมาประลองเลยเหรอเนี่ย เฟิงหมิงเฉียนคิด เขาไม่รู้ว่าดอลลาร์จะรู้เรื่อง The Light หรือเปล่า ทำให้เขาต้องเตรียมตัวกลับไปออกรายการ เขาหวังว่าจะทำให้รายการมันดังระเบิดไปเลย ยิ่งรายการของเขาเรตติ้งสูงเท่าไหร่ ก็มีโอกาสสูงที่ดอลลาร์จะได้รู้เรื่อง The Light เนื่องจากมีนักสู้จำนวนมากอยู่ในสนามประลอง ดังนั้นปกติแล้วผู้ชมจะโฟกัสแค่รอบตัวของตัวเองหรือไม่ก็คนที่พวกเขาสนใจ ด้วยเหตุนี้ทำให้ไม่มีใครสนใจหันเซิน มีคนจำนวนน้อยมากที่ได้เห็นฟอร์มระดับเทพของหันเซิน แม้พวกเขาจะเอาไปเล่าให้คนอื่นฟัง แต่มันก็ยังไม่พอที่จะทำให้ข่าวเรื่องนี้แพร่กระจายออกไป เฟิงหมิงเฉียนตัดสินใจกลับไปสหพันธ์ดวงดาว และเริ่มทำรายการเกี่ยวกับการประลองศักดิ์สิทธิ์ เดิมทีเขาต้องการจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการต่อสู้ 5 แมตช์ที่ผ่านมาของดอลล่าร์ แต่ตอนนี้เขาคงจะต้องเน้นพูดเรื่องคู่ต่อสู้ที่ดอลล่าร์จะต้องเจอในอนาคต ซึ่งก็คือ The Light เขาต้องการกระจายข้อมูลเกี่ยวกับสปิริตตนนี้ออกไปให้มากที่สุด รายการของเขาแทบจะไม่ต่างจากรายการวิทยุเท่าไหร่ เพราะผู้ชมเห็นแค่หน้าของพิธีกร ไม่มีรูปหรือวิดีโอการแข่งประกอบเลย เฟิงหมิงเฉียนพูดเกี่ยวกับการประลองศักดิ์สิทธิ์ เขาวาดภาพพอให้ผู้ชมเข้าใจได้แบบคร่าวๆ แต่กระนั้นรายการของเขาก็ยังดึงดูดความสนใจจากผู้ชมได้มาก ดอลล่าร์อยู่ที่นั่นจริงๆหรอ เขาเข้าร่วมการประลองศักดิ์สิทธิ์หรอเนี่ย ดอลล่าร์เพิ่งจะเป็นผู้วิวัฒนาการได้ไม่นาน เขาเข้าร่วมการประลองศักดิ์สิทธิ์แล้วหรอ โอ้โห ค้อนของแบ็คโกลแต่เป็นเสียงๆด้วยหมัดของดอลล่าร์ เขาสามารถฆ่าสปิริตราชวงศ์ได้ด้วยหมัดเดียว นี่มันบ้าไปแล้ว ฉันยังจำได้ดี เมื่อ10 ปีก่อนเพื่อนของฉันต้องเจอกับแบ็คโกล เขาเป็นคนที่ปลดล็อกยีนได้แล้ว หลังจากที่ถูกค้อนของแบ็คโกลทุบเข้าไป3 ครั้ง เขาก็ตายก่อนที่จะได้ขอยอมแพ้ ดอลล่าร์สุดยอด ฉันจะไปดูการต่อสู้ของดอลล่าร์ พรุ่งนี้พวกเราจะไปช่วยกันเชียร์ดอลล่าร์ ถ้าดอลลาร์อยู่ที่นั่น ฉันก็ต้องไปที่นั่นน่ะ ถ้าการวิเคราะห์นี่เป็นความจริง ดอลลาร์ก็คงจะดวงซวยมาก เขาจะต้องถูกหยุดก่อนที่จะไปถึงฝัน นี่ทุกคนคิดว่าเขาจะชนะต่อไปได้เรื่อยๆแบบนี้หรอ รอดูว่าเขาจะสามารถต่อสู้กับมนุษย์และสปิริตในรอบต่อไปได้ไหม ดอลลาร์ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ตอนอยู่ใน God Sanctuary เขต1เขายังเป็นได้แค่ผู้ถูกเลือกอันดับ10 ที่นี่คือ God Sanctuary เขต2นะ ยังไงเขาก็ไม่รอดแน่ๆ ใช่ใน God Sanctuary เขต2ดอลลาร์ยังไม่ถึงระดับ top The Light ก็คงจะบดขยี้เขาได้แม้จะใช้แค่นิ้วเดียว อะไรคือจุดประสงค์ของการประลอง ถ้าทั้งหมดขึ้นอยู่กับดวง ถ้าเขาไม่ต้องเจอกับ The Light เขาก็คงจะมีโอกาสติด1 ใน 10 และก็ได้เป็นบุตรแห่งพระเจ้า แต่ถ้าเขาไปถึงรอบลึกขนาดนั้น ยังไงเขาก็ต้องถูกสปิริตตนอื่นฆ่าอยู่ดี เขาไม่มีโอกาสจะต่อต้านพลังของพวกมันได้ การเข้าร่วมการประลองศักดิ์สิทธิ์ของดอลลาร์เป็นตัวกระตุ้นให้คนจำนวนมากสนใจการประลองศักดิ์สิทธิ์ มีข้อถกเถียงกันเกี่ยวกับดอลลาร์มากมาย แต่มนุษย์ส่วนมากก็สนับสนุนดอลลาร์กันหมด พวกเขาต้องการให้ดอลลาร์กลายเป็นบุตรแห่งพระเจ้าคนแรกในประวัติศาสตร์ แต่หลายๆ คนก็ยังไม่เชื่อว่าดอลลาร์จะทำได้ เพราะเขาจะต้องเอาชนะ The Light ให้ได้ก่อนที่จะไปถึงตำแหน่งบุตรแห่งพระเจ้า หลายๆ คนอยากจะให้ดอลลาร์รีบถอนตัวก่อนที่จะถูกฆ่า ผู้เชี่ยวชาญหลายคนวิเคราะห์ฟอร์มของดอลลาร์ในการประลอง พวกเขาคิดว่าที่ดอลลาร์ไปได้ไกลขนาดนั้น ก็เป็นเพราะว่าดวงของเขาดีเฉยๆ ทุกๆการต่อสู้มันดูง่ายไปหมด นอกจากแมตช์ที่จะต้องเจอกับ The Light คนอื่นๆที่เข้าร่วมการประลองศักดิ์สิทธิ์ส่วนมากจะตกรอบกันตั้งแต่รอบแรก เพราะสปิริตแข็งแกร่งเกินไปสำหรับพวกเขา ทำให้พวกเขาต้องถอนตัว ดอลล่าเอาชนะได้อย่างต่อเนื่อง เขาชนะติดต่อกันไม่หยุด แต่อีกไม่นานโชคของดอลล่าก็จะหมดลง ตอนนี้มันใกล้จะถึงรอบที่เขาจะต้องเจอกับเดอะไลท์เข้าไปทุกทีแล้ว ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก วิเคราะห์และทำนายว่าดอลลาร์จะต้องแพ้ให้กับเดอะไลท์อย่างแน่นอน ไม่มีใครทำนายว่าดอลลาร์จะชนะเลย ยังมีผู้เชี่ยวชาญบางคนถึงขั้นทำนายว่าดอลลาร์จะต้องตกรอบก่อนที่จะไปเจอกับเดอะไลท์ด้วยซ้ำไป มีคนจำนวนน้อยมากที่เชื่อเรื่องที่เฟิงหมิงเฉียนเล่า เรื่องที่ดอลลาร์ทำลายค้อนของสปิริตราชวงศ์ได้ด้วยหมัดเดียวมันฟังดูเวอร์เกินไป หลังจากที่พวกเขาวิเคราะห์แล้ว ตามทฤษฎี ดอลลาร์ไม่มีทางมีพลังถึงขนาดนั้นได้ แต่กระนั้นข่าวเรื่องนี้ก็ทำให้มนุษย์สนใจการประลองศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นมาก ในวันที่ 3 ของการประลอง ที่นั่งภายในสนามประลองก็เต็มไปด้วยผู้ชม ตอนนี้การประลองศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นจุดสนใจของคนทั้งสหพันธ์ดวงดาว สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ และทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ